ดีโอ้โห โอ้โห โอ้โห ลบลบโอ้โห โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมนี่เราสู่ attempt Z นะครับผมกับผมก้องคนเดิมนะครับและตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Ark Survival นะครับผมนะฮะใน mod โปเกมอนนะครับผมเนี่ยดูกองทัพโปเกมอนของเราซะก่อนนะฮะกี่ part แล้ว <laughs> กี่ part แล้วที่เราได้มาเยอะขนาดนี้นะครับผมนะฮะโอเคนะครับผมหลังจากที่หายไปหลายวันนะครับผมนะฮะจาก part ที่แล้วนะครับเราได้ไป craft ไอ้เจ้าลูนาร่านะครับผมนะฮะมันไปติดอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> มันหายนะครับผมนะฮะเพราะว่า นะฮะผมได้ขี่ไปแล้วก็ออกเกมนะครับผมออกเกมปั๊บเข้ามาปุ๊บนะครับก็โดดลงมาจากฟ้าแล้วก็มันก็ลอยอยู่บนฟ้าเลย <laughs> แต่ไม่รู้ว่ามันลอยอยู่ตรงไหนนะครับผมนะฮะแต่ถ้าเราบินไปนะครับบินไปเรื่อยๆก็น่าจะเจอมันนะครับผมโอเคนะครับผมนะฮะวันนี้นะฮะเราได้เตรียมเครดิตนะครับผมนะฮะผมได้ไปฟาร์มมานะครับทีแรกว่าจะมา craft ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ เนี่ย <laughs> นะครับผม โซกาลิโอนะครับผมเนี่ยแต่ว่ามันเยอะเกินไปแล้วดูครับผมเนี่ย25,000เลยนะครับผมแต่ผมเก็บมาได้แค่ 9,500 นะครับผมนั่งฟาร์มอยู่ทั้งวัน <laughs> ได้แค่นี้นะครับผมโอเคเอาไว้ part หน้าก่อนแล้วกันนะครับวันนี้คงจะไม่ทันแล้วนะครับผมนะฮะแต่วันนี้นะครับผมนะเราจะมา craft ตัวไหนดีนะครับผมเอาไป craft ไอตัว เล็กๆก่อนนะครับแต่ตอนนี้นะครับผมมีไอ้2ตัวต้องสงสัย <laughs> สองตัวต้องสงสัยว่ามันมีภาพเหมือนกันทำไมเนี่ยไอ้นี่มันเขียนว่าคิวโบนะครับแล้วมันใช้เครดิตแค่เท่าไหร่ใช้เครดิต100เครดิตนะครับคิวโบนี่มันจะเป็นไอ้ตัวหมาที่มันมีหัวกะโหลกแล้วก็ถือกระดูก ใช่ไหมมันเป็นหมาหรือเปล่า <laughs> มันเป็นโปเกมอนที่มีมันเอากระดูกใส่ไว้เป็นหน้ากากนะครับแล้วก็แต่ว่าทำไมเขาไม่เอาไอ้นี่ใส่ให้มันนะครับใส่รูปมันไปใส่รูปไอ้ตัวนี้ทำไมเนี่ย <laughs> โฮโอนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะ craft โฮโอนะครับผมซึ่งใช้เครดิต 3,000 นะครับผมก็น่าจะเหลือไว้นิดนึงเดี๋ยวค่อยมาฟาร์มใหม่นะครับใน part หน้าโอเคนะครับผมนะฮะ ครับ2ตัวเลยเนี่ยไปดูซิพิสูจน์กันให้แน่ชัดนะครับ อ่ะโอเคครับผมนะฮะพร้อมแล้วนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปหามุมที่มันน่าจะดูได้ชัดๆนะครับมุมเดิมเลยมุมเดิม <laughs> มุมตรงนี้มุมเดิมเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับผมนะฮะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจในการหาเครดิตมาฟาร์มไอ้เจ้าสิงโตขาวด้วยนะครับผมนะใน part หน้าเดี๋ยวผม craft แน่นอนนะครับผมนะเดี๋ยวสัญญาไว้เลยนะครับผมสำหรับ part นี้นะฮะ2ตัวนะครับผมพร้อมยัง3 2 1 ปรึบนะครับไอคิวโบนนั่นไง ว่าแล้ว มันเอารูปมาหลอกเรานะครับผมนะฮะโอ้แล้วขี่ได้เดี๋ยว ทำไมมันขี่ได้เนี่ยไอตัวเล็กๆขนาดนี้เนี่ยนะ โอ้โหแล้วมันจะเอารูปไอ โลโฮมาใส่ทำไมวะมันโอ้ยไม่ใช่โลโฮดิโฮโอ มันอ่านยากจังเลยโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะลองสิงมันนะปึ๊บเนี่ยโอ้โหสิงได้เดี๋ยวโอ้โหตัวโคตรดุกดิกเลยนะครับผมเห็นมันขึ้นไหลได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยวดิอย่าเพิ่งติดอ้าวเดี๋ยวโอ้โหอ้าว วัด ดูเอา ยังไง ยังไง <laughs> เนี่ย กูจมดินชิบหายเอ้ย อ่ะโอเคครับผมนะฮะหลังจากที่ออกเข้าใหม่นะครับผมเมื่อกี้นี้เขาเรียกว่าอะไรอะบั๊กนะฮะบั๊กตกเหวอีกแล้วนะครับผมหลังจากโปเกมอนนี่เป็นทุกทีเลยนะครับผมนะฮะเราได้เรียกคิวโบนออกมานะครับก็เป็นไอตัวต๊อกต่อย <laughs> แต่ก็เท่นะสมัยเด็กๆที่จับไอตัวนี้นี่ถือว่าเท่มากเลยนะครับผมโอเคเรามาดูตัวใหญ่ดีกว่า เฮ้ย มันหายเหรอเดี๋ยวเฮ้ยหาย ชิบหายแล้ว ทำไมมันหายไปอย่างนั้นน่ะ ไม่ โอ้โหโอเคเดี๋ยวผมไปคราฟใหม่ก่อนนะครับ หายเฉยโอ้โหเสียเครดิตฟรีเลยเนี่ยแบบเนี้ยโอเคนะครับผมนะฮะเสียเครดิตฟรีๆเลย 3,000 ชิบหายรอบนี้อย่าหลุดอีกนะขอร้องนะครับผมเดี๋ยวเราต้องรีบเรียกออกมาก่อนเดี๋ยวมันหาย <laughs> เสียฟรีๆเลย 3,000 เครดิตนะครับผมนะฮะเดี๋ยวโอ้โหไม่ได้เลยนะครับแบบนี้ โอ้เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปหามาใหม่ได้นะครับ โอเคพร้อม ไปโอ้โหเห็นแต่กรงเล็บเดี๋ยวขอดูหน้าตาหน่อยโอ้โห โอ้โหมีสะเก็ดแสงด้วย โอ้ เท่มากเลยโอ้โห โฮโอใช่ไหมอ่านถูกเนาะนะครับเป็นโปเกมอนในตำนานนะครับผมในภาคแรกๆเลย <laughs> แรกๆแต่จำไม่ได้ว่าภาคไหนนะครับแล้วมันขี่ได้อะไรยังไงไหมเนี่ยทำไมมันกดอะไรไม่ได้เลย ขี่ได้นะครับผมขอให้เป็นขี่นะไม่อยากสิงร่างนะ ขี่ได้ไหมโอ้โหตัวใหญ่นะ อ้าวสิงร่างเหมือนเดิม <laughs> โอเคครับตีได้นะฮะ โอ้โหแล้วมีสะเก็ดไฟด้วยนะ โอ้สวยสวย นะฮะโอ้โห สวยจริงๆนะครับผมนะฮะ ไปนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปลองลุยกันดีกว่านะครับผมอู้สวยจริงเดี๋ยวก่อนไปนะลองวัดไซส์ก่อนวัดไซส์ก่อนวัดขนาดกับไอ้เจ้าพวกนี้ก่อนนะฮะอุ้ยตัวใหญ่นะครับผม นะฮะแต่ก็ไม่ถึงกับใหญ่มากนะไม่เหมือนไอ้ตัว <laughs> อะไรนะลูนาล่าใช่ไหมอ่านถูกเนาะไอ้ตัวนั้นน่ะตัวพัดที่แล้วเนี่ยครับใหญ่มากแต่ตียากมากชิบหายเลยโอเคนะครับไอ้ลูนาล่านี่รู้สึกว่าจะอยู่แถวภูเขาน้ำแข็งนะครับ <laughs> รู้สึกว่าผมจะไปทิ้งมันไว้บนภูเขาน้ำแข็งนะครับเดี๋ยวเราลองแวะไปดูมันดีกว่าว่ายังอยู่ดีมีสุขอยู่ไหม <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยว up status ให้มันก่อนดีกว่า มานะครับรู้สึกมัน <laughs> หางมันเกะกะยังไงไม่รู้มันมองไม่เห็นทางนะครับผมโห นะฮะโอ้ยข้างล่างนั่นอะไรวะนั่นน่ะ ข้างล่างอะไรน่ะลอยไปลอยมาไปดูดิ เฮ้ย เฮ้ย ไอช้อนโคตรเยอะเลยเดี๋ยวไปดูไอช้อนก่อนไอช้อน โอ้โหเดี๋ยวไอช้อนโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหตีไม่ได้ ได้ไหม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 โอ้โหไม่ได้อีกถ้าตีโอ้โหมันต้องสอยแบบนี้มันต้องโอ๊ยโอ๊ยโอ้โหมันต้องสอยแบบนี้โอ้โหโดนลุมไปก่อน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 เดี๋ยวตาย เดี๋ยวลอง up damage ให้มันเยอะๆเลยนะครับผมโอ้โห โอเคครับผมตอนนี้เรารู้สึกว่าเราจะเจอแก๊งม้าไฟนะครับแก๊งม้าไฟกำลังตะลุมบอลอะไรกันตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าเฮ้ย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 โอ้โหตอนนี้ม้าไฟกำลังลุมกับเสือเหรอเสือหรือว่าไอ้ช้อนพลังจิต <laughs> ไอ้ช้อนพลังจิตเราจะยุ่งไหมเราต้องเป็นมือที่สามนี่โอ้โหตายเลยนะตายเลยตายเลยไหมตายไหมโอ้โหโอ้ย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 ตียากเงี้ยตี นี่บินโอ้โหท่าตวัดมันเท่มากเลยนะพ่นไฟได้ไหมพ่นไฟไม่ได้เดี๋ยวขอเวลานอกขอเวลานอกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง up status ก่อนนะครับโอเค drop item นะฮะมานะครับผม อย่า ไอช้อนโอ้โหเอาม้าตายม้าตายม้าตายโอ้โหไอช้อนมันหาเรื่องยังเลยวะปกติมันไม่เป็นอย่างนี้นะปกติมันจะรักสงบไม่ใช่เหรอมันรักสงบมัน รักสงบอึด อึด อึด <laughs> เฮ้ยมันไม่ได้อึดโอ้โหไม่ได้โอ้โหเรียบร้อยครับผมได้นะฮะโอ้แล้วดูสะเก็ดไฟนะสวยมากเลยนะครับผม สะเก็ดไฟนี่ตัวอื่นนี่ไม่มีนะแบบนี้นะครับ นะเดี๋ยวเรา ตามหาลุลาน่ามันน่าจะอยู่ข้างบนบนนะครับบนบน บนบนแต่ไม่อยู่บนไม่รู้ว่าอยู่บนไหน ผมจำได้ว่าผมทิ้งมันตรงเกาะน้ำแข็งนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะ up speed เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม ดูท่าบินซะก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเกาะโปเกมอนเกาะที่มันมีไอ้ลิซาดอนนะครับที่เราเจอกัน part ที่แล้วนะครับว่ามันยังจะอยู่ไหมนะครับแต่ว่า มันอัปเดต patch ใหม่นะครับแต่ว่ามันไม่รู้ว่าโปเกมอนมันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับผม นะฮะเดี๋ยวเราต้องลองดูนะครับแล้วก็เลิกโอ้โหตรงนี้มีการตะลุมบอลกันอีกแล้วที่เดิมที่เดิมโอ้โหตรงนี้มันเป็นลานประลองหรือไงวะเนี่ยโอ้โหไอ้จิ้งจอกไอ้จิ้งจอกอ่ะจิ้งจอกอ่ะโอ้โหได้ นี่นะสอยให้ร่วง สอยให้ร่วงนี่เตะเตะให้กระเด็นเตะให้กระเด็น อึบ อึบ ได้อยู่นะครับผมโอ้โห นะฮะ รู้สึกถึงความโหดเอ้ยยังไม่จบอีกยังไม่จบอีกเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งขอเวลานอกก่อนไอ้น้องอัพตีตัดแป๊บมาแล้วโฉบมัน ถีบ จิก ทุกอย่างทุกอย่างที่เรามี มัน <laughs> ทำอะไรได้วะเนี่ยโอ้โหแต่มันก็ยังดีกว่าไอ้ลูนาร่านะครับมันตีง่ายกว่าเยอะเลยโอ้โหได้32เครดิตนะครับ ตัวนี้น่าเอาไปฟาร์มมากเลยนะครับ สบายมากเลยอ่ะนะครับเวลาตีนี้มีความสุข <laughs> ไม่เหมือนไอ้เราไปต้องเปรียบเทียบแต่มันมาเนี่ย นี่ตัวที่แล้วนี่มันตียากมากเลยอันนี้ตีสบายๆนะครับผมตีสบายๆแล้วก็แรงด้วยนะครับเป็นตวัดตีกลุ่มด้วยนี่ โอ้โหม้าไฟไอ้ยูนิคอร์นเรียกแต่มันยูนิคอร์นนะครับมันมีเขา <laughs> มันมีเขาเนี่ยโอเคนะครับผมนะฮะเลยไปตรงนี้ก็น่าจะมี เกาะเล็กๆนะครับเป็นเกาะของลิซาดอนแต่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดหรือเปล่านะครับ พายุลงหนักมากเลยนะครับโอ้ตรงนั้นมี เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่มันศึกโรเยอร์ลัมเบอร์หรือไงมัน <laughs> โอ้โห โอ้โหแล้วมันอะไรวะนั่นสารพัดสัตว์ขอแจมแจมโอ้แจมแจมอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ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 ้ยติดติดโอ้ยโอ้ยโดนลมไอ้ก็ยังไม่ได้โอ้เดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหตาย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 งานนี้มีตายตายอุ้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 ยนี่ไม่ใช่สูตรอมตะนี่มีตายนะเนี่ยงานเนี้ยเกือบไปแล้วนะครับผมเอาไงดีวะเอาไงดีวะเราจะแจมแบบอยู่ห่างๆอย่างลวงๆนี่โอ้ยแจมแจมไม่ได้จะเป็น อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อย่าตามมามันมีตัวอะไรบ้างวะนั่นน่ะโอ้ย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 โอ้โหตีไม่ได้อ่ะโอ้โหที่นี่มัน บราซิล <laughs> โคตรเถื่อนนะครับผม ตรงนั้นมีอะไรวะเนี่ย มีไดโนเสาร์ ใช่ไหมไม่ใช่ไดโนเสาร์วะเนี่ย เฮ้ยมันกำลังกัดในโปเกมอนอยู่กำลังกัดโปเกมอนนี่ตุยตูดมันตุยตูดมันโอ้โหลิซาดอน เมกาแรงเมกาใช่ไหมเดี๋ยวโอ้โหลิซาดอนอะไรเนี่ยมันไข่อะไรวะนั่นน่ะไม่ใช่ไข่นี่มันไดโนเสาร์โอ้โหเดี๋ยวตียากเลย3,000 3,000ไดโนเสาร์อะในไอทีเล็ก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 แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นทีเล็กจริงๆหรือเปล่าทำไมมันอึดจังแง่ โอ้โหทีละ 3,000 มันยังไม่ตายเลยอะ เฮ้ย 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 เอ็งอึดไปแล้ว โอ้โห damage ผมน้อยเหรอหรือว่ามันโอ้โหตีไม่ตายเลยครับผมโอเคเดี๋ยวลองไปเรื่อยๆนะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหมันอึดจังอะ เฮ้ย เฮ้ยอีกกี่ปีกี่ชาติวะเนี่ย โห พอละพอละถ้างั้นไปได้ไหมออกได้ไหมออกได้ไหมออกไม่ได้อีกกูติด <laughs> ติดอีกโอ้โหต้องจำใจสู้ใช่ไหมเนี่ยต้องจำใจสู้กับมันใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวติดโอ้โหได้ไปดูด้านหน้าดิ นี่ นี่ไปดูอีกมุมกล้องนึงนี่โอ้โหโคตรเท่ โคตรเท่ โคตรเท่แล้วมันกัดอะไรเราวะนั่นน่ะเอ้ยแล้วมันจะตายไหมเนี่ยฮะเลือดเท่าไหร่เนี่ยเลือดเป็นแสนหรือไงวะเนี่ย นี่เลือดเองเท่าไหร่วะเนี่ยตายหรือยัง ตายแล้วนะบัง ตาย ตายเหอะตายเหอะขอร้องตายเหอะ ตายเหอะ ตายนะ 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 ตายไม่ตายด้วยชิบหายกูลงละถ้างั้น ลงเรียบร้อยโอ๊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 ยโดนกัดโดนกัดโดนกัดอ้ายเดี๋ยวโอ้โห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 เดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหอยู่ไหนมารับพ่อก่อนกูลงน้ำแล้วลงน้ำก่อนแล้วกูลงน้ำลงน้ำลงน้ำเดี๋ยวอย่าตามมาอย่าตามมึงยังตามมาอีกโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหตาย ชุดพังชุดพังเหลือแต่กกนอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันโหดยังไงโอ้ยอยู่ไหนโอ้โหช่วยด้วยโอ้ตอนนี้ ไปแล้วไปแล้วโอ้เรากำลังสู้อยู่นะครับสู้เพื่อพ่อ <laughs> สู้เพื่อพ่อแล้วลูกนะฮะเฮ้ยโอ้โหยังจะตามมาอีกโอ้โหข้างล่างอะไรวะเนี่ยฉลามเจียวโอ้โหฉลามโอ้โหจะไปทางไหนดีวะเนี่ยโอ้โหชิบหาย อยากไปจับมีกาลิซาดอนนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะปรับให้เราใช้โปเกมอนไม่ได้เดี๋ยวเราลองดูอุ้ยโอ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 ้ย ไปแล้ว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 วิ่ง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  run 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 ก่อน run ก่อนโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหมันตามไม่เลิกเลย ไปละไปละโอ้โหโอ้รอพ่อด้วยยืนอยู่เฉยๆโอ้พ่อกำลังจะไปพ่อกำลังจะไป หยุดรอรับรอรับด่วนรอรับนับขึ้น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 ไม่ได้โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหนี่มันสักกะโลกาวินาศโอ้ยโอ้โหขึ้นไม่ทันขึ้นไม่ทันโอ้โหโอ้รับรับรับโอ้โหขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้กูตายตายนี่ถ้าไม่ใช้สูตรอมตะนี่มีตายกันนานแล้วเนี่ย เอ้ยรอด้วยไอ้โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหมารับพ่อก่อนตอนนี้พ่อรำคาญมันมากเลยเดี๋ยว เดี๋ยว ขอเวลานอกให้พ่อกับลูกคุยกันก่อนได้ไหม <laughs> ลงน้ำลงน้ำแป๊บลงน้ำแป๊บลงน้ำไม่ตามนะหวังว่าคงไม่ตามนะ อะไรวะนั่นน่ะ เคโอ๊ย <laughs> ทำไมมันลำบากจังเลย เขามีแต่หนีเสือปะจระเข้อันนี้หนีไดโนเสาร์ปะจระเข้เดี๋ยว เฮ้ย ชิบหายเอ้ยเดี๋ยว โฮโออยู่ไหนอะมารับพ่อก่อนเราต้องไปจากตรงนี้โดยด่วนมันดุแถวนี้มันดุแถวนี้มันเถื่อนเราไม่น่ามาเลย เฮ้ย โอ้โหรับพ่อก่อนรับพ่อก่อนอยู่ไหนอยู่ไหนไหนขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นขึ้นจอดดิจอดจอดโหจอด จอดได้ขึ้นก่อน จอดจอดจอดขึ้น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 โอ้โหอะไรวะเนี่ยไปแล้วถ้างั้นไปแล้วงั้นก็ตามมา ตามมา ตามมาไหมนั่นน่ะตามมาไหมไม่ตามด้วย กำลังบ้าคลั่งกับการต่อสู้ ปาโปเกมอนใส่ ปาโปเกมอนใส่เลย โอ้โหเดี๋ยวก็ตายหรอกเอ้ย เดี๋ยวต้องรอจังหวะรอจังหวะที่จะขึ้นต้องรอจังหวะที่เราจะขึ้น รอจังหวะโอ้ยเสือมาอีกโอ้โหโอ้โห โอ้ทั้งเคทั้งเสือโอ้โหเจริญเจริญเจริญละกูโอ้ยไปแล้ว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  มาติดไอเนี่ยไอ้ป้าบอเนี่ย เล่นกับโพโอไปก่อนแล้วกันนะครับผมโพโอสู้ๆแล้วกันนะครับ จะยืนอยู่ห่างๆอย่างด่วงๆนะครับเดี๋ยวเราไปดู เดี๋ยวเราลองใช้โปเกมอนก่อนดีกว่านะครับว่ามันจะใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับผมจะใช้ลูกสีเหลืองนะ ฮะหรือว่าเราต้องคราฟใหม่วะเกี่ยวไหมเนี่ยไม่น่าเกี่ยวนะครับ โอเค ลองดู นี่จับไอ้นี่ก่อนแล้วกันทำไมมันเดินเร็วจังอะ เฮ้ยปกติมันเดินช้าๆดิ จับมันอ๊บปึ้มนั่นไงจับไม่ได้ครับผมโปเกมอนนี่ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ แล้วมันจะมีเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> เพราะมันวัดคนละตัวนะครับผมโปเกมอนนะครับโอเคเราจะทำยังไงนี่ไงมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหขึ้นเลยไปละไปละไม่อยู่แล้วแถวนี้เถื่อน <laughs> เคลียร์กันเสร็จแล้วใช่ไหม ได้ลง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 จอดปุ๊บปั๊บมา ไหนละเมื่อกี้ที่เห็นมันมาลงจอดแถวนี้เห็นแต่หางไม่ไหม้ ต้องลองสักตั้ง นี่นี่โอ้โห โอ้โหโอ้โห ลบลบโอ้โห อะไรเนี่ยแต่มันเข้าแค่หนึ่งเองไม่ใช่เหรอเมื่อกี้โอ้โหเข้า30 30นะครับ30 damage 30 damage หวังว่าความคงไม่ขาดโอ้โห ใครมันพ่นไฟได้อ่ะโอ้โหอยากจับจังอ่ะแต่มันจับไม่ได้ มันจับไม่ได้ มันเป็นเพราะอะไรจับไม่ได้ก็ต้องสู้กับมันแหละครับอ๋อเรียบร้อยครับผมนะฮะ เรียบร้อยนะครับเมกาลิซาดอน นะฮะสู้โปเกมอนในตำนานไม่ได้นะครับโฮโอของเรานั่นเองนะฮะ โอเคครับผมนะฮะ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนี่ไงเจอแล้วโอ้โหกำลังจะไปเลย <laughs> นะครับผมนะฮะลุนล่าของเรานะครับผมนะใครยังไม่ดู part ที่แล้วก็อย่าลืมกลับไปดูนะครับผมนะครับผมทิ้งมันไว้อย่างนี้มันเอากลับไม่ได้ตีมันนี่ตีมันตีมันไป ตีมันได้ <laughs> โอเคครับผมนะ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะฮะเจอกัน part หน้านะครับเดี๋ยว part หน้าจะมา craft สิงโตให้ดูนะครับผมสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายจ้า
เดี๋ยวก่อนนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ตรงนี้ หรือกลมๆด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะครับผม เมื่อกดแล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร และอย่าลืมไปดูคลิปล่าสุดและคลิปเก่าแนะนำนะครับผม บ๊ายบายจ้า